ย้อนรอยคดีดังในอดีต วันนี้นะครับจะพาทุกคนไปย้อนรอยคดีฆาตกรรมที่อำมหิตที่สุดในช่วงต้นปี 63 เรื่องนี้เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่เสพพฤติกรรมการใช้ความรุนแรง และยัดศพผู้หญิงถึง 3 ศพถ่วงน้ำไว้ในหีบเหล็กและหีบไม้ เรื่องราวจะเป็นยังไงกันนั้น ไปรับฟังกันได้เลยครับ กับไอซ์หีบเหล็ก เรื่องราวนั้นเริ่มต้นที่ตำรวจได้จับกุมนายเฉลิมพล ซึ่งได้ก่อคดีค้ายาเสพติดและเสพยาเสพติด เป็นเหตุให้เชื่อมโยงถึงนายไอซ์หรือไอซ์หีบเหล็ก ได้สารภาพในเวลาต่อมาว่าได้ร่วมกันฆ่าและอำพรางศพไว้บริเวณรอบๆบ้านของนายไอซ์ จึงเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รวบรวมหลักฐาน และเข้าจับกุมนายไอซ์เมื่อวันที่ 9 มกราคม ปี 63 ซึ่งในขณะการจับกุมนั้นได้พบนายไอซ์ครอบครองยาเสพติด ยาไอซ์ ปืน และกล่องเหล็กกล่องไม้ถึง 2 กล่องอยู่ภายในห้อง ซึ่งทางตำรวจนั้นได้เก็บหลักฐาน และเจอประเด็นที่น่าสงสัยมากมาย วันเดียวกันนั้นทางตำรวจได้เปิดหีบเหล็ก และได้เจอศพทราบในเวลาต่อมาว่าคือนางสาวกุ๊กกิ๊ก ซึ่งเป็นคู่ขาของนายไอซ์ และทางนายไอซ์ได้สารภาพว่าเป็นหญิงที่มาเสพยาเสพติดอยู่ด้วยกัน เวลาผ่านไปจึงเกิดความรักใคร่ จึงไม่อยากให้หนี จึงมัดมือมัดเท้า และล็อกไว้ในหีบเหล็ก จนนางสาวกุ๊กกิ๊กนั้นเสียชีวิตลง ทางตำรวจนั้นจึงได้ปูพรม และเจอกล่องเหล็ก 2 กล่องที่ถ่วงน้ำอยู่บริเวณหลังบ้านนายไอซ์ และพบศพหญิงสาวปริศนาถึง 2 ศพ และได้ย้อนรอยประวัตินายไอซ์เมื่อปี 61 โดนคดีข่มขืนที่สน.ธรรมศาลา และปี 55 กักขังหน่วงเหนี่ยวสาวอายุ 17 ไว้ในอพาร์ตเมนต์ โดยการให้สัมภาษณ์ของนายไอซ์นั้นได้บอกว่าตนชอบสะสมอาวุธปืน ยาเสพติด และผู้หญิงเป็นชีวิตจิตใจ จึงไม่อยากเสียอะไรไปและให้ข้ออ้างว่าคนที่อยู่รอบข้างไม่อยากให้เขาจากไป และนี่แหละครับคือคดีดังปี 63 และล่าสุดช่วงปี 64 ศาลธัญบุรีได้พิพากษาแล้ว นายไอซ์หีบเหล็ก ได้ถูกพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต เจอกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณครับ